สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ ความคืบหน้าของวัดบ้านกวนบุ่นนะคะ ก็นี่นะคะ มีพี่อ๋อนะคะ พี่รัชนีนะคะ เป็นสายบุญนะคะ เป็นสายบุญนะคะ มา บูรณะเนาะแล้วก็มาปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ น่าจะติดฝ้านะคะ น่าจะติดฝ้าเนาะ น่าจะติดฝ้านะคะนี่ค่ะสายบุญเรานะคะ สายบุญเรานะคะ หิวข้าวนะแม่โจ้ก็เลยได้บึ่งลูกชิ้นมาส่งทันทีเลยนะคะ ถึงกวนบุ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อมาหอนหม้อเกษตรของช่างเดียวเลยนะคะนะคะ มีช่างเดียวนะคะ อยู่นี่นะคะ อืมเดี๋ยวเราจะดูรอบๆนะ ก็มีชาวบ้านนะมาช่วยพัฒนาปรับปรุงกันเนาะแล้วก็พี่รัชนีนะคะ กับพี่อ๋อนะคะ วัดตรงนี้นะคะยังไม่มีใครเข้ามาถึงนะคะ ก็มีสายบุญพี่รัชนีนะคะ กับพี่อ๋อเนาะ อืม แม่โจ้ก็ได้ข่าวหลายวันอยู่นะ แต่แม่โจ้ยังไม่ได้มานะคะ ยังไม่ได้มานะเพราะวันนี้ก็ติดธุระนะคะ เออ ไปธุระกลับมาปุ๊บอ่า พอดีถึงร้านเนาะถึงร้านยายกำลังย่างลูกชิ้นอยู่ แต่ไม่ใช่พอพอดีพี่รัชนีโทรไปบอกว่า โอ้ยหิวข้าวยายมาส่งลูกชิ้นหน่อยที่กวนบุญเนาะพี่น้องเจ้าเบิงเขาคอยคอยขับรถตั้งแต่กกอกหัวกวนบุญน่ะกี่กิโลนะค่อยวึงมาค่อยก็กลัวพี่รัชนีหิวข้าวเพราะว่าเวลานี้มันก็กี่โมงแล้ว บ่ายสองบ่ายบ่ายสองโมงแล้วมั้งเนี่ย บ่ายโมงกว่าๆจะสองโมงแล้วมั้งเนาะพี่รัชนีก็เลยกับพี่อ๋อนะคะ อยู่นี่แล้วก็ช่างเดี่ยวนะคะ ชาวบ้านนะคะ พี่รัชนีมาปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ สายบุญนะคะ มีสายบุญนะคะ อืม วัดตรงนี้ก็น่าน่ามาพัฒนามากเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนนะคะ แต่ว่ายังไม่มีผู้คนเข้าถึงเนาะยังไม่มีแบบว่าใครมาช่วยปรับอ่าอะไรนะมาเป็นสะพานบุญให้นะคะ พอดีมีพี่รัชนีกับพี่อ๋อนะคะ เออมานะคะนะพี่รัชนีกับพี่อ๋อนะคะ ก็จะติดฝ้าดูสิ บ้านอ่าวัดยังไม่ได้ อันนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้พัฒนานะคะ อืมติดฝ้าแล้วนี่สงสัยต่อไปจะเป็นกระเบื้องแน่นอนเลยเนี่ย นี่ค่ะ ช่างก็กำลังใส่ฝ้านะคะ ฝ้าช่างเดียวทำงานนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพี่รัชนีนะคะคอยดูนะคะ ข้างนอกก็ จะเป็นพี่อ๋อนะคะอ่าพี่อ๋อกับพี่รัชนีพี่รัชนีในสายบุญจริง ๆ เลยนะคะ สายบุญนะคะ สายบุญนะ
นี้ก็ได้สีใหม่
สายบุญแท้ๆนะคะ เนี่ยสายบุญจริงๆนะ
สีใหม่ได้ราวบันไดเป็นสแตนเลส ปูกระเบื้อง
หมูอะไรเนาะ
เทฟุตบาท
สายบุญเราแท้ๆเลยนะคะ เนี่ย ที่มาพัฒนาฮะ
ได้อะไรมาครับวันนี้ ได้อะไรมาครับ
อ๋อพี่รัชนีหิวข้าวว่าให้มาส่งลูกชิ้นหน่อยก็เลยวึ่งมาเลย
อืม เดี๋ยวเราถามพระอาจารย์อีกทีว่า หลังคาเนี้ยจะทำเลยไหม
อืม
ครอบพระ
ก็ได้มาส่งลูกชิ้นให้พี่รัชนี พี่อ๋อนะคะ สายบุญเรานะคะ
เออเนี่ย พูดดี
เอาเป็นเลยว่าถ้าเราก็รับเราก็รับเป็นช่วงๆเนาะจ่ายจ่ายจ่ายค่าแรงเป็นช่วงๆไปเนาะ
ถ้าใครติดตามพี่อ๋อกับพี่รัชนีนะคะจะเห็นเลยว่า
ให้เขาประเมินมาเป็นช่วงๆเนาะ
สายบุญจริงไหมนะคะอยู่ที่
เพราะว่าถ้าถ้า ถ้าประเมินทีเดียวมันอาจจะมากกว่า
จิตใจของท่านที่จะ
หรืออันนั้นเกิดเกินไป
อ่า
ผมว่าช่างอ่ะจะเจ๊งเพราะว่า
สนับสนุนหรือว่ายังไงนะคะเนี่ย
อัปเดตสามวันทีหนึ่งเนี่ยค่าของโอ้
ใช่
เนาะ ให้ให้น้องถ้าน้องมันจะทำก็ให้มัน ประมาณประมาณประมาณเอาเป็นช่วงเป็นช่วงเลย
อืมค่ะ
เบื้องเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคำนวณมาให้เนาะตารางเท่าไหร่คิดว่าตรงเบื้อง
ไกลหน่อยก็ร้อยห้าสิบครับจะเอาหน้าอะไรครับ
เบื้อง
หน้าสามสิบนะ
เออน่า
เพราะมันจะไม่
สวยเนาะน่าหกนิ้วเนาะ
ไม้อันพวกนี้เนี่ยผมจัดการเอง
จ้านั่นแหละ
ไอตัวบันไดพวกอันนี้นะผม
ครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผมจ่ายไป จะหมดแล้วเออ
จ่ายไปแล้วครับนั่นแหละที่ที่ที่เหลือนะที่ต่อจากนั้นไปนะ ที่ต่อจากนั้นไปเดี๋ยวผมช่วยกัน
กระเบื้องนี่เด้เฮีย
อืม
เอาละครับ
กระเบื้องพื้นนี่เด้
กระเบื้องขึ้นตอนแรกก็ว่าจะเห็ดอันนี้แล้วก็ค่อยค่อยเห็ดไปแล้วก็ค่อยเห็ดราวไป
อ๋อถ้างั้นถ้างั้นเฮีย เฮียตอนนี้เฮียทำกระเบื้องบันไดใช่ไหม
ไม่ไม่บันได
ไม่ไม่ ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
คือผมต้องไปทีละอันทีละ
เออตอนเนี้ยพี่เขาพี่เขาแค่จ่ายค่าแรงก่อฉาบเนาะ
อ๋
แม่น
เออแต่ปูกระเบื้องยังยังเนาะอ่าถ้ายังแล้วเราก็ช่วยกัน
อครับครับครับ อย่างก็ทีนี้ก็
เดี๋ยวทางผมช่วยก็ไปด้วย
อ่าเพราะว่าผม
ช่วยช่วยช่วย
ผมก็คนเดียวหนนะแล้วทีนี้ผมก็ว่า
อืมนั่นนั่นเอง
มันก็เนี่ย ทำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ
ครับ
อ
แต่ตอนืนี้ทาง
ม
พอดี
ทางทาง เอฟ ซี ลุงพล
พอดี
เขาต้องการช่วยด้วย
ครับครับก็ดีดีเลยครับ
เอาให้เสร็จเลย เอาให้เสร็จเลยครับเอาให้เสร็จเลย
เพราะว่าถ้าถ้าอย่างน้อยก็โครงการผมนะทำตัวนี้แล้วก็ ก็ มีไอ้กระเบื้องกระเบื้องไปแล้วก็มีราวคนจับเนาะ
ครับ
จับจับจับขึ้นไปนะครับ
อ
ครับเป็นสแตนเลสนะที่น่าจะสวย
ืม
ครับ เพราะว่าพระก็
สวยไหม อันนี้ก็อันนี้ก็ราวสแตนเลสนี่สวยไหม
สวยครับ
เฮียว่าเอา
สวยครับ ผมก็ว่าจะทำอย่างนั้นแหละครับ
เห็นเมื่อเช้าก็คุยกับพระอาจารย์บอกว่าเป็นราวสแตนเลสเห็นว่าลูกศิษย์จะทำให้โอ
ลอง
แต่สีนี่
เค
อ๋อ
สีนี่เอาสีดีๆนะครับอันนี้
แต่เรา
งั้นเรายางพื้นก่อนเอาเอาเอากระเบื้องพื้นก่อน
เป็น
กับสีนี่
ก็นั่นแหละก็ทำไป
ตอนนี้ก็สีทาใหม่ใช่ไหม
ทำต่อไปเลยทำจนเสร็จเลย
ค่อยๆทำ ทำช่วยกันใน
อืม
ทำจนเสร็จนี่แหละ
ทำบุญร่วมกันเนาะ
ก็ช่างคนนี้คนเดียวนี่แหละก็ทำไปอันไหนก็ทำทำไปก่อนแล้วก็
ใช่ใช่ ไปเรื่อย
เราก็เจาะรูสแตนเลสไว้รอเลย ฝังพุกไว้รอเลย
อันนี้เนี่ยจะทำยังไงองค์น้อยๆนี่กะ
น่ะก็ทำหลังคาอะไรก็ว่าไปเนาะ
แต่หลังคาบ่เรืออะไรก็ว่ากันไป
ครับอันนั้นรอยอะไรครับนั่นรอย ลมมาไปกินบ้างนั่น
ไม่อันนี้นี่คือเอาออกจะทำใหม่อยู่แล้วนะ
อ๋อจะทำไหม
ๆอืม
ครับ แต่นี่นี่เนี่ยสีนี่ กระตู้ <laughs> เราเอาสีดีๆนะ
ครับนี่
สีมันลอกเนาะ จังว่าแหละมัน
ที่นี่ก็ต้อง
ต้องเอาดีๆเนี่ยครับนี่ขนาดนี้นี่
ครับ ยังไงเดี๋ยวจะถาม
แปดเก้าปีเป็นสิบปีเลยนี่
อื
ช่างดูว่า
ม
ทำได้เท่าไหร่ค่าแรงอ่ะ
อ่ะบอก
อ่า
อ่ะพี่เดี่ยวฝากพี่เดี่ยวเรื่องนี้ด้วย
มันจะ ได้ได้
หาช่างขึ้นมาเลยหาช่างขึ้นมาดูเลย
กลับมาร่วมบุญร่วมกันครับ
เราเอาสีก่อนเลยตอนที่ก่อนที่จะปูกระเบื้อง
อืมใช่เนาะพี่อ๋อเนาะต้องเก็บสี
ต้องเอาสีก่อนเดี๋ยวปูกระเบื้องแล้วมันจะ
น่ะตัวนี้น่ะตัวนี้น่ะพี่อ๋อมันนานแล้วนะแต่สีมันยังสวยอยู่นะตัว
ขึ้นยาก
ใช่ครับแปดเก้า
เล็กน่ะ
อืม
เนาะ
ปีแหละเพราะว่าอันนี้
เออเพราะว่าตั้งแต่ผ่านไปผ่านมานี่ก็เห็น
ปีที่
ต่อสี
ต้องเอาสี
ตลอด
ครับ
แบบลุงพลที่ลุงพลซื้อมาที่จะทาองค์องค์พ่อปู่เนี่ยกระปุกประมาณห้าลิตรอ่ะสี่
เลยนะ อืม
ครับ
พันกว่าบาทเนี่ย ปุกห้าลิตรอ่ะ
มันนี่สีไม่ดีนี่คือโดนนิดเดียวก็
ดีใจมากเลยนะคะมี
อันนี้มันสี
ลอกแหละ
คนที่มา
ทาทาเล็กทาน้ำมันธรรมดา
เป็นสะพานบุญนะคะเป็นสะพานบุญสร้างต่อนะคะ
อ่ะนะครับตอนนี้เรา มี เอฟ ซี ใจดีนะครับมี
ตัวนี้เพิ่งเพิ่ง
อ่าความคืบ
เอฟ ซี
จะสร้างใหม่ใช่ไหมเฮีย
หน้าก็ คงทำตัวนี้
ครับ
เนาะเพราะว่าแต่ก่อนผ่านไปผ่านมาจะเห็น
ต่อนะครับ
เห็นแล้วนะครับเห็นองค์ท่านแล้วก็เลย
องค์เล็ก องค์เดียวนะแล้วองค์นี้เพิ่งจะเห็นนะแล้วเนี่ย
จะมีจิตศรัทธานะครับ
องค์นี้เนี่ย
สีนะ
จะรับผิดชอบคนเดียวในเรื่องส่วนตรงนี้เลยนะครับ
คือ ความคิดผมเนี่ยคือผม
เป็นชิ้นงานที่
เท่าไหร่
ทำ
สามของวัดนี้
ขึ้นมาคือตรงนี้มัน
ฮะ
ชิ้นงานที่สามเนาะ
สูงแล้ว
ใช่
ครับ
ทางรถมันผ่าน
ลองดูว่า
จะเห็น
แล้วทีนี้คนผ่านไป
อืม
ค่าแรงทั้งหมดจะเท่าไหร่อะไรยัง
ผ่านมาก็
จะได้ยกมือไหว้เลย
ไงค่าของจะเท่าไหร่เดี๋ยวไปรับผิดชอบคนเดียวครับ
ยกมือไหว้เป็น
ใช่
จะรับผิดชอบ
เนาะ ครับ
อืมเพราะว่าหนึ่งมาจากทางโน้นปุ๊บจะเห็นทุกคนก็ต้องยกมือไหว้ก่อนเออ
นี่สี่ลุงพลอีกแล้ว
ใช่ครับ
ถึงวัดแล้วมีวัดลงมาจากโน่นนะ
เฮียกับ
ก็เห็น
ก็จะเห็นเลยนี่ค่ะ
เฮียกับว่างๆก็จะลืมขึ้นมาเบิ่งนำแม่เด้อ
ผมขึ้นมาตลอดครับ
ครับบ่มันอันนี้มันคือช่างเขารับชอบไปแล้วแต่ละงานแต่ละงานมันสวยเนี่ยแต่แม่นเฮียก็มีส่วนร่วมนํอยู่แล้วแต่ก่อนก็
นี่นะคะคือ
ขึ้นมาเบิ่งนำกันก็ได้นะ
ครับครับ
เพราะมันก็
อืม นี่ก็คือสายบุญนะคะสายบุญ
ยังไงมันก็ต้องหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะ
แม่นครับ
คนหนึ่งนะคะสายบุญนะคะ
ขนาดเฮีย
ถ้าผม
ทีนี้ก็เลยมีพี่อ๋อนะคะพี่อ๋อกับพี่รัชนีนะคะเอฟซีลุงพล
มาแน่ๆลูกน้องเฮียยังหนีไปเฮีย มันยังหนี
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฮะ
นะคะ เข้ามาร่วมด้วยทีนี้นะคะ
หาช่างเข้ามาดูสีเลย
เราก็
นั่น
เอ่อจะได้เห็นตรงนี้ที่
มาดูมาทำช่วยกันนี่แหละครับ
หาช่างมาดู
แปลกหูแปลกตาขึ้นเยอะเลยนะคะ
ว่างเดี๋ยว
ต่อไปนี้นะจะสวยงามมากเลยนะคะ
ให้เขาขึ้นมาดูก่อนให้เขามาดูก่อนเขาจะได้ดูราคา
อ่าจะสวยนะคะ ต่อไปตรงนี้จะสวย
ใจเนี่ยเพราะอันนี้อยู่บน
ถ้าเขาว่างขึ้นมาเลย
มากเลย
อยู่บนภูเขา
ใช
อยู่บนภูเขาถ้าถ้าทางที่ดีเป็นจุดท่องเที่ยว
่
ถ้าเราปูกระเบื้องแล้วมันจะ
เนี่ยจะยิ่งดี
ใช่ใช่
ขึ้นมันจะมัน
ใครผ่านไปผ่านมา
ผ่านไปผ่านมา
จะเจาะ
กราบไหว้นะ
ทำนู่นทำนี่ยาก
อืมใช่เลยนะคะ
ครับ
ความคิดที่ดีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกด
ถ้าเรานั่งล่างขึ้นมาตั้งเนี่ยมันจะโอเคกว่า
มาช่วยกัน
ติดตาม
ช่าง
ทำบุญ
กดไลค์กด
ทำไปเลย
พัฒนา
แชร์ช่อง
ทาสีไม่เกิน
แม่โจ้กกอกด้วยนะคะ
อาทิตย์ดอก
สวัสดีค่ะ
ปูดออกไปหมดเนี่ย
มัน